สวัสดีครับ วันนี้มา ร้านกาแฟนะครับ ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านเพลิน
ชื่อร้านเพลินนะครับ อาหารการกินก่อนที่มันจะไม่เหลือนะครับ ก็วันนี้เราจะมา ใช้โอกาสนี้นะครับ ในการที่จะเห็นตัวจริงเป็นๆเลยของครูปิ๊กนะครับ คนนี้นะครับปั๊บอ๋อ
ครับทุกคนครับผมเองครับ
โอ้โหครับผม ครับ
เป็นการใช้มือซ้ายให้สบายนะครับบางครั้งเราอาจจะมีลักษณะว่าใช้นิ้วก้อยกดนิ้วก้อยไม่ถึงหรือว่าเมื่อยมือหรือว่าเวลากดลงไปแล้วนิ้วจะช้าๆไม่ค่อยที่จะลงดีเท่าไหร่นะครับ ก็แบบฝึกหัดนี้อย่าเรียกว่าเป็นเทคนิคเลยครับเรียกว่าเป็น เหมือนการออกกำลังกายในมือซ้ายก็แล้วกันนะครับเป็นแบบฝึกหัดที่เราจะไว้หัดได้ทุกวันแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะหัดเงียบๆได้ครับเราจะไม่ต้องมีเสียงดัง เริ่มต้นนะครับ ก็เราก็จะวาง hand position มือซ้ายนะครับไว้ในตำแหน่งที่เรากดนิ้วปกตินะครับโดยที่เช็คข้อมือนะครับไม่ให้ไม่ให้แอนแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ให้โก่งออกไปแบบนี้นะครับทุกอย่างอยู่ในลักษณะที่พอดีสบายๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอานิ้วทั้งสี่นิ้วครับวางลงมาครับ ให้ธรรมดาธรรมดาคือไม่ต้องแรงมากแล้วก็ไม่ต้องเบามากนะครับคือธรรมดาธรรมดาแล้วก็ให้เรารีแลกซ์ที่นิ้วโป้งของเราด้วยนะครับ ทุกนิ้วจะไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่กำแรงๆนะครับทุกอย่างคือสบาย จากนั้นนะครับเราก็จะลองดูนะครับด้วยการเอานิ้วโป้งออกนะครับ แล้วพอเรานิ้วโป้งใส่กลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนิ้วชี้เราก็จะยกออก ครับทำอย่างนี้ต่อกันสักห้าครั้งในแต่ละนิ้วนะครับ จะทำให้เรารีแลกซ์นิ้วโป้งแล้วก็สามารถที่จะ ที่จะกดนิ้วได้ smooth ขึ้นนะครับนี่ก็เปลี่ยนนิ้วมานะครับ ค่อยๆทำทีละนิ้วอย่างนี้นะครับช้าๆนะครับ นิ้วนางจะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้เรารีแลกซ์แล้วก็สามารถที่จะกดนิ้วได้ผ่อนคลายมากขึ้นครับอาจจะลดความเมื่อยเวลาซ้อมได้ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณครูปิ๊กนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ยินดีครับผม
ต่อไปเราก็จะมาสั่งอาหารทานกันใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ครับ วันนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีอาหารขึ้นชื่อที่นี่คือข้าวมันไก่ใช่ไหมครับ
น่ามั้งครับก็ไม่แน่ใจ
เอามา อ๋อตกลงเป็นร้านร้านอะไรฮะ
ลองเช็คอีกที ร้านกาแฟ
โอเค